นี่นะคะ วันนี้เกลลี่มาส่งพี่ใหม่ถึงบ้านแล้วใช่ไหมคะเกลลี่พี่ใหม่ย้ายบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวเอาไว้เราจะมารับพี่ใหม่ไปถ่ายคลิปเนาะลูกน้องไม่เป็นไรนะคะ เข้าใจไหมคะเกลลี่เศร้าใช่ไหมลูกอ่ะกอดพี่ใหม่ก่อนกอดพี่ใหม่ <laughs>
ก็มันคิดถึงเธออยากบอกกับเธอเอาไว้
ปกติตอนเย็นพี่ใหม่จะขี่จักรยานไปเล่นบ้านเกลลี่นะคะแต่ตอนนี้ก็อยู่ไกลกันไม่ได้ขี่จักรยานเล่นด้วยกันแล้วเนาะบ๊ายบายพี่ใหม่บ๊ายบาย บาย เดี๋ยวเราจะ กลับบ้านกันแล้วเนาะไปเกลลี่ขึ้นรถเลยลูก พี่ใหม่บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บาย
รู้ไหมว่าคิดถึง รู้ไหมว่ายังรัก รู้ไหมว่ารักมาก